แสงอาทิตย์ทำอะไรครับ
ก็กำลังดูฟอร์มพี่ชลธารครับผม
อ่ะทำไมดูฟอร์มของชลธารครับ
ก็เอาไปวางแผนการซ้อมแล้วก็นำขึ้นไปใช้บนเวทีครับผม
อ่ะมีรายการแล้ว
ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับผม
ที่ไหนครับชกกับใคร
ชกที่เดอะบาซ่ารัชดาครับ ชกกับพี่ชลธารอภิยะพินโยครับผม
ก็เลยนั่งดูฟอร์ม
ครับ เพราะว่าพี่เขาเก๋ามากครับชิงแชมป์โลกถึงสองครั้งครับ แต่ว่าก็พี่เขาไม่ได้แต่ว่าพี่เขามีความเก๋าและประสบการณ์เต็มเปี่ยมครับผม
รู้สึกไงบ้างได้ชกกับ นักชกที่เคยชิงแชมป์โลกมาแล้ว
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ท้าทายกับตัวเองมากครับว่าได้ชกกับนักมวยเกรดสูงๆเกรดดีๆ แล้วก็มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมนี้ก็ จะได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วยครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มั่นใจมากน้อยแค่ไหนก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในเรื่องของการฟิตซ้อม แต่ว่า เกมการชกก็ต้องดูกันบนเวทีครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยครับ ก็จะชกให้เต็มที่แล้วก็ออกมาดีที่สุดครับผม
ชกวันไหนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับผม วันเสาร์ครับผม
แฟนมวยจะชมได้ช่องทางไหน
ปลายเดือน ช่องไทยรัฐสามสิบสองครับ เวลาก็สี่โมงสิบนาทีครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม